จะพาข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบลา
ขอกราบลา
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
เพื่อเข้าอุปสมบท
เพื่อเข้าอุปสมบท
ในวันนี้
ในวันนี้
ดังนั้น
ดังนั้น
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ร่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขอให้คุณแม่คุณพ่อขอให้คุณพ่อคุณแม่
ขอให้คุณ ขอให้คุณพ่อคุณแม่
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้ข้าพเจ้าด้วย
ให้ข้าพเจ้าด้วย
ตราบเท่าปรินิพพาน
ตราบเท่าปรินิพพาน
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อนุญาตไหมเปล่งไหมคะอนุญาต
สาธุอนุญาตขออนุโมทนาบุญกับลูกที่ได้บวชเข้า
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
ในเป็นภิกษุสงฆ์ขอบุญบารมีเกิดขอให้ฝึกออกมา มีเงินทองหลั่งไหล มีสุขภาพร่างกาย เป็นเจ้าของกิจการ ขอให้คำว่าเงินสิบล้านร้อยล้านจงบังเกิดจากบุญกุศลที่ลูกได้นำเข้ามาในพระพุทธศาสนาขออนุโมทนาสาธุ
สาธุถวายกราบ ก
ใจนะ
ราบ
ตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยทีนี้ก็ หนึ่งสองสามสาธุ
สาธุ
อ้าวถวายของจับต่อกันนะทีละอย่าง
สาธุ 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 สาธุ
อ้าว โอเค
สาธ
อ่ะ เดี๋ยวไปรอพระใหุม่ออกประตูนี้นะ